หมอนรองกระดูกทับเส้น ปวดจนนอนไม่หลับ เอาวิธีแก้ให้คุณหายปวดเบาได้ที่บ้าน เอาโดย ง่ายๆทำแบบนี้ สวัสดีครับ ไม่อยากพามาหาหมอซัน วันนี้ครับถ้าคุณกำลังปวดหลังร้าวลงขาเป็นหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทกลางคืนกวนเธอมากคุณทรมานมากบางคนพลิกตัวก็ปวดขยับก็ปวดทำอะไรก็ไม่ได้ทำท่านู้นไม่ได้พลิกตัวก็สุกปวด แล้วคุณบอกคุณกินยาไม่หายวันนี้ทำให้คุณหายปวดที่บ้านนะครับหลายๆเคสหลายครั้งครับที่คนไข้ของบางคนก็ไม่ได้มาเจอหมอซันเนาะบางคนอยู่ที่ญี่ปุ่นบางคนอยู่ที่อเมริกาบางคนอยู่ที่เกาหลีนะฮะ สั่งยาให้หมอซันช่วยจัดยาไปให้ทานแล้วอาการปวดของท่านก็ดีขึ้นโอเคไหมมันวิธีง่ายในการรักษาคือง่ายๆคือคุณปรับยาตามที่หมอซันสอนเลยการกินยาคุณกินยามันครบครับครบมีอะไรบ้างอันที่1พารา2คลายกล้ามเนื้อ3ยาแก้ปวดกลุ่มอันที่4คุณอย่าลืมยาแก้ปวดเส้นประสาทอันนี้สำคัญมากถ้าคุณปรับยาตามนี้อาการคุณจะค่อยๆดีขึ้นแน่นอนโอเคไหมทุกคนแล้วคุณจะหลับดีด้วยลองกันดูที่สำคัญครับลองปรับยาให้มันถึงนิดนึงนะอาการคุณจะดีขึ้นกว่านี้เห็นไหมยังไม่ต้องมาฝังเข็มกับหมอซันที่คลินิกเลยใครชอบพิมพ์ว่าดีมากข้างหน่อยใครสนใจให้หมอซันช่วยพิมพ์ว่าสนใจใต้โพสต์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามที่หมอซันหมอฝังเข็มนะครับแล้วถ้าใครมีคำถามอะไรต้องการให้หมอซันช่วยอะไรนะครับทักไปถามได้ที่ line@drsun ตามข้อมูลนี้นะครับส่วนวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ